ต้นไม้
กวนอูเนี่ยครับ กวนอูต้นกวนอู
กวนอูนะคะ แล้วก็
ไม่รู้นะครับ ว่าเป็นต้นไหนเป็นต้นไหนก็ไม่รู้
ต้นนี้ชื่อว่าโชคเก่า
ว่าหกเกา ชัน
ชั้นนะคะ
ยิ้มโนด่างนะครับ
อันนี้ดีค่ะพบกับ
สวัสดีครับ อยู่
บอง
บองมีเที่ยว EP ที่ 2 วันนี้จะมา
ปีเที่ยว ที่ 2 วันนี้เราจะพาไปดูต้นไม้นะคะ
ดูต้นไม้
มาตามมาเลย
ตามมาเลยครับ ต้นนี้ เกี่ยวเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่กับสวนต้นไม้แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูชื่อนะคะ
ชื่ออยู่ตรงนี้
มาค่ะมาตรง มาดูอันนี้ก่อนนะคะ
ต้นนี้ยังไม่ได้นะ
มี ในต้นนี้ยังไม่ได้นะคะต้อง มาต้นนี้ค่ะ
เพราะว่าต้นมันใหญ่เกิน
ได้
นะครับ
ค่ะเราไม่รู้นะคะ
ตอนนี้นะครับ ถึงเวลาเราจะ
อันนี้นะ
ชมต้นไม้นะครับ ก็ให้ผ่าน
คะดูนะคะ
ดี
นี่นะคะ
นี่ มีกวนอูด้วยครับ
นี่คือต้นไม้
กวนอูต้นกวนอู
กวนอูนะคะ แล้วก็โคตรเหม็น
ไม่รู้นะครับ
แล้วก็
ว่าเป็นต้นไหนเป็นต้นไหนก็ไม่รู้
อันนี้ก็ ต้น
หกขวม
ปัก กินลีค่ะ
ปักกิลี
ไม่ใช่ปีกินลีค่ะ นี่นะคะปีกินลีนะคะต้นนี้เลยค่ะ มาค่ะเรามาดูต้นอื่นกันบ้างค่ะ
มาดูต้นอื่นกันนะครับ
บิ๊กปิดเดบิ๊ก
ปิดเลยครับ ปิดเลย
นี่ค่ะมาดูต้นนี้นะคะต้นนี้ชื่อว่าโชคเก่า
ว่าหกเกา ชัน
ชั้นนะคะ
ใช่
แล้วก็
นี่ มีแต่อันอ่านไหม
ต่อไปก็ตัวนี้นะคะ
ดีออก
นี่นะคะชื่อว่าเบอร์เบิลมาร์ทนะคะเบอร์เบิลมาร์ท
นะครับเดี๋ยว อันนี้ เงิน
เงินไหลมา
ไหล มาด่างขาวนะครับ มาชมต้นใหม่
ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็คือต้นไม้นะคะมีปลาด้วยนะ
อันนี้ไม่รู้นะครับว่า ผู้ชมดูในใต้คลิปหน่อย นะขออย่าลืมกดติดตามช่องบองมีเที่ยวด้วยนะครับเมื่อวานก็ตลกไปก่อนไอ้ตะกี้อ่ะ
อันนี้ก็
ยิ้มโนด่างนะครับ
อันนี้ก็คือต้นไม้แกะแม่เบี้ย
เอ้ยไม่ใช่ยิ้มโนด่างครับ
อันนี้ต้นไม้แกะแม่เบี้ยนะคะนี่ค่ะต้นไม้แกะแม่เบี้ยเนาะ
ขออภัยด้วยครับเป็นหวัดไอ ไม่ใช่
เนี่ยนะคะต้นไม้พวกนี้ใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะทุกคน
ต้นนี้
Okay.
ไปดูเลย
โอเคครับ อันนี้ มีต้นหกหลงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะครับ ต้นหกหลง
นี่นะคะในนี้ก็มีไอตีมีต้นหงเหิน นี่นะคะในนี้ก็มีนะคะ คือต้นหงเหินนะคะ อยู่ไกลๆนู่นนู่นอยู่ตรงแถวนี้นะคะ ต้นหงเหินนะคะ
เราจะมา
ต้นหงเหินนะคะ
ปิดครับปิดครับ
ปิดค่ะทุกคน
ต้นมัน
ปิดเลย เดี๋ยวมัน
บองมีเที่ยวนะ
อย่าลืมกดติดตามช่องบอมมีเที่ยว แล้วก็กด subscribe กด
กระดิ่ง
กระดิ่งด้วยนะคะ
ด้วยนะครับ ตอนนี้ยังไม่จบนะครับ ไปดูต่อนะครับ
ใช่ค่ะ
ในนี้ยังไม่รู้อ่ะ มันแกะได้ยังไง
ไม่รู้นะครับมันจะเกิดขึ้น
อันก็คือ
ตรงนี้นะครับ
ไหนดูออกหน่อย นี่นะคะคือต้นไม้ใหญ่นะคะ
รถ นี่ค่ะ เห็นนะคะ
อันนี้ก็คือต้นพิงสะ
อัน
ปาด
นี้ต้นอะไรคอมเมนต์มานะคะ
ใช่ค่ะ แต่มันมีอยู่นะคะ
นะครับ
นี่นะคะ
อันนี้ก็คือแบบผมจะพามาดู
อันนี้คือไม่มีต้นนะคะ
อันนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าต้นอะไร คอมเมนต์มาบอกด้วย มีรูปหัวใจติดด้วยนะครับ แต่ตามมาดูตรงนี้นะครับ อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับ
อันนี้
เม้นมาบอกด้วยนะ
ต้นอะไรนะครับ
นี่ครับ
เล่นมัน
เม้นมาบอกด้วย
ครับ
พูดอย่าพูดไม่พูดดีมีต้นด่าง
อันนี้เป็นต้นบอล
ไม่ต้นบอลเนาะ ไม่ใช่นะคะถ้านี้เป็นต้นบอลก็
ถ้าต้นนี้ เม้นมาบอกด้วยนะ
ต้นบอลก็คืออันนั้น
ถ้า
ใช่
ต้นบอลน่ะ
อันนี้ลุง
มาทุกคน
น้องลีโอชมต้นไม้นี้ลีโอ มานี่
เธอมานี่หน่อย
เมื่อกี้น้องลีโอที่ถ่ายไปเมื่อกี้น้องเลือกตัวนี้นะคะไม่ใช่ต้นด่างนะ แต่ก็น่ารักอยู่ มีลูกหมีอยู่ ป่ะไปดูพี่เบลแนะนำกันต่อนะครับป่ะ
อันนี้ต้นชมพู
เราจะ
ต้น ทุกคนคะต้นไหนสวยก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ ว่าต้นไหนสวยนะคะ
ใครเปิดเรียนวันจันทร์ครับ เม้นมาบอกด้วยนะ
ต้นไหนสวยเบนมาบอกด้วยนะคะ
โอ้
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ
ขอรอรัว ครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืมนะคะ ช่องบองมีเที่ยวอย่าลืมกด
มีเที่ยว กดติดตามและสักกระดิ่ง
ตามก็ subscribe
และสักกระดิ่ง
subscribe
แล้วก็สักกระดิ่งนะครับ <laughs> สักกระดิ่ง
subscribe
สักสไครนะครับ
subscribe ด้วยนะคะ
โอเค
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
ก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ